สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบีมวรานิจจิราโรจเจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ มาที่ช่วงแรกนะคะในช่วง Food Focus กับสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารการกินมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงกะปินะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะชื่นชอบกะปิมากๆเลย เพราะว่ากะปิเนี่ยเป็นเครื่องปรุงนะคะ ที่เป็นภูมิปัญญาของไทยเราด้วยละค่ะ แล้วก็นำมาทำอาหารได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ซึ่งกะปินี้นะคะก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีโภชนาการ มีคุณค่าทางอาหารที่สูงเหมือนกันนะคะ และแน่นอนค่ะ การเลือกซื้อกะปิเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์มาก แต่ถ้าเกิดว่าได้รับการปรุงการทำที่ไม่สะอาด ก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้นั่นเองค่ะ เรื่องราวของกะปิจะเป็นยังไงไปติดตามชมได้ในสกู๊ปนี้เลยค่ะ ช่วง Food Focus
กะปิ เครื่องปรุงจากภูมิปัญญาพื้นบ้านไทยที่มีคุณค่าทางโภชนาการ มีโปรตีนและแคลเซียมสูง นิยมนำมาทำเป็นน้ำพริกกะปิ หรือข้าวคลุกกะปิตำใส่พริกแกงต่างๆ ซึ่งในกะปินั้นดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไร แต่หากว่าผู้ผลิตไม่ล้างทำความสะอาดวัตถุดิบให้สะอาด และไม่รักษาสุขลักษณะการผลิตให้ดีเพียงพอ อาจทำให้เชื้อก่อโรคขึ้นมาได้เชื้อก่อโรคที่ว่านั้นจะเป็นเชื้ออะไร การเลือกซื้อกะปิที่ดีนั้นต้องดูจากตรงไหน วันนี้เรามีคำตอบจากนักวิชาการโภชนาการมาฝากกันค่ะ
ถ้าพูดถึงกะปิก็จะเป็นถือว่าเป็นวัตถุดิบเป็นเครื่องปรุงที่คนไทยก็จะคุ้นเคย เพราะว่าเอามาทำเป็นพวกน้ำพริกหรือพริกแกงต่างๆ หรือว่าในพวกแกงต่างๆ ก็จะมีการใส่กะปิลงไป ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นแกงเลียงนะคะ หรือว่าเครื่องจิ้ม อย่างเช่นมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกะปิถือว่าเป็นสิ่งที่ผูกพันกับคนไทยค่อนข้างมากเลยนะคะ ซึ่งกะปิเนี่ยถ้าให้ดังๆเลยกะปิคลองโคนใช่ไหมคะ ก็จะการถ้าเป็นกะปิแท้ 100% เนี่ยก็จะทำมาจากพวกเคย กุ้งเคยนะคะ แต่ปัจจุบันก็เริ่มมีการเอาในตัวของเนื้อปลานะคะมาทำกะปินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ชนิดหลักๆ ที่จะมาทำกะปิก็คือตัวเคยนะคะ เคยก็จะเป็นพวกแพลงก์ตอนต่างๆ แล้วก็กุ้งเคย แล้วก็จะมีตัวของปลานะคะ ซึ่งในตัวของปลาเนี่ยก็ จะเป็นลักษณะของกะปิที่อาจจะไม่ใช่เป็นกะปิที่มีคุณภาพดีนะคะ ก็กะปิคุณภาพดีก็จะมาทำมาจากเคยเป็นหลัก ค่ะสำหรับสารอาหารเนี่ยเนื่องจากถ้าคนที่เคยอ่านข้อมูลจะบอกว่ากะปิเนี่ยเป็นแหล่งของแคลเซียมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงมันเป็นแหล่งของแคลเซียมเพราะว่าในตัวของเคยเนี่ย เราเอามาทั้งตัวเนาะจะมีกระดูกมีอะไรซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งของแคลเซียมจริงๆแต่เนื่องจากในตัวของกะปิเนี่ยจะเป็นแหล่งของโซเดียมด้วยนะคะโซเดียมเนี่ยสูงมากเลยนะคะใน100 กรัมเนี่ยจะมีโซเดียมถึงประมาณ 6,000 ถึง 7,000 มิลลิกรัมเลยซึ่งเป็นโซเดียมที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีสารอาหารที่เป็นแหล่งของแคลเซียมไหมมีค่ะแต่ว่าไม่ใช่แหล่งที่เราจะเป็นแหล่งที่เราจะได้ไปรับประทานเพื่อได้รับแคลเซียมสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือสารอาหารที่มันสูงก็คือตัวโซเดียมนะคะถ้าตีเป็น1ช้อนชาเนี่ย1ช้อนชาของกะปิจะมีตัวโซเดียมถึงประมาณ400-500 มิลลิกรัมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามถึงสารอาหารที่ต้องโฟกัสจริงๆคือโซเดียมสูงค่ะ ค่ะสำหรับกะปิเนี่ยมีการใส่สีจริงไหมก็มันแล้วแต่ร้านนะคะถามว่ามีข้อมูลไหมว่ามีการใส่สีมีค่ะก็จะมีในบางร้านที่อาจจะมีการทำแล้วมีการใส่สีลงไปซึ่งจริงๆแล้วในมาตรฐานการผลิตเนี่ยก็จะไม่อนุญาตให้มีการใส่สีลงไปนะคะเพราะว่าในตัวของกะปิที่มีใส่สีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกะปิที่ไม่ได้ทำมาจากพวกกุ้งเคยหรือเคยนะคะจะเป็นทำมาจากส่วนของปลาซึ่งตรงนี้เนี่ยสีถ้าเป็นกะปิที่ทำมาจากปลาเนี่ยสีมันจะไม่ค่อยสวยงามมันจะเป็นสีออกคล้ำๆก็จะมีการใส่สีลงไปเพื่อให้ใกล้เคียงกับสีกะปิของแท้นะคะตรงนี้เนี่ยคือผู้บริโภคเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงเช็คว่าลักษณะของสีกะปิโดยปกติเนี่ยก็จะมีสีม่วงแดงนะคะหรือสีน้ำตาลอมแดงตรงนี้ก็จะเป็นสีโดยธรรมชาติแต่ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะสีที่ผิดปกติเนี่ยก็ให้คิดไว้เลยว่าอาจจะเป็นสีสังเคราะห์ที่ใส่ลงไปค่ะ สำหรับในตัวของกะปินะคะมีเชื้อก่อโรคไหมก็จะมีการพูดถึงแล้วมีการสุ่มตรวจนะคะว่ามีเชื้อก่อโรคในตัวของกะปิหรือเปล่ามีความเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าในตัวของอาหารเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเก็บรักษาไม่เหมาะสมกระบวนการผลิตที่ไม่สะอาดเนี่ยก็อาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อก่อโรคเกิดขึ้นได้ ของตัวกะปิเนี่ยก็จะมีการสุ่มตรวจในตัวของ Clostridium perfringens นะคะก็เป็นกลุ่มของแบคทีเรียที่ก่อโรคอาหารเป็นพิษชนิดหนึ่งนะคะซึ่งถามว่ามีการเจอไหมเจอในตัวอย่างที่สุ่มตรวจไหมมีการเจอแต่ปริมาณการเจอไม่ได้ปริมาณไม่ได้อยู่ในระดับที่เยอะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่ามันมีโอกาสเจอได้แต่ว่าปริมาณที่เจอเนี่ยเชื้อตรงนี้ไม่ได้มากนะคะไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกายแต่ยังไงก็ตามเมื่อเรารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะอาจจะมีการเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรคเกิดขึ้นเนี่ยการเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือการเก็บรักษาที่ดีเนี่ยก็จะช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรคดังกล่าวได้ค่ะ สำหรับในเรื่องของสารกันบูดถ้าตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนกะปิเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ใส่นะคะแต่ว่าในตัวของตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจะมีการอนุญาตให้ใส่ในตัวของสารกันบูดชนิดกรดโปรพิโอนิกนะคะ ถึงแม้จะอนุญาตให้ใส่เนี่ยแต่ปริมาณที่ใส่เนี่ยต้องอยู่ ในปริมาณที่กำหนดนะคะไม่ควรจะมากเกินไปซึ่งมีการสุ่มตรวจ5ตัวอย่างในเขตกรุงเทพนะคะก็พบว่า ในตัวของกะปิก็พบว่ามีการใส่ในตัวของ สารกันบูดกรดโปรพิโอนิกเหมือนกันนะคะซึ่งในปริมาณที่ก็ไม่น้อยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลว่า แม้ว่ามันจะไม่ได้เกินในที่กำหนดไว้แต่ว่าเมื่อมีการใส่และใส่ในปริมาณที่ก็ไม่น้อยเหมือนกันเนี่ยก็ควรจะผู้บริโภคเนี่ยเราสามารถเลือกได้เพราะว่าก็ยังมีกะปิที่เขาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะแต่ในเนี่ยการอ่านฉลากนะคะแล้วก็เลือกในสิ่งที่เหมาะสมก็คือไม่ใส่สารกันบูดเนี่ยก็ถือว่าจะดีต่อสุขภาพนะคะเพราะว่าพวกสารสังเคราะห์ต่างๆแม้ว่าจะอนุญาตให้ใช้เนี่ยอะไรที่สังเคราะห์เนี่ยเมื่อเข้าสู่ไปในร่างกายเนี่ยเมื่อเรารับสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายที่มีหน้าที่กำจัดสารพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นตับหรือไตต่างๆก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกได้เป็นผู้บริโภคเนี่ยมันก็จะมีกะปิที่ไม่ใส่สารกันบูดก็เลือกแบบไม่ใส่สารกันบูดก็จะปลอดภัยที่สุดค่ะ สำหรับในเรื่องของกะปิหลายๆคนก็เกิดความกังวลใจเหมือนกันเพราะว่าด้วยเมนูส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างเช่นเอามาทำน้ำพริกกะปิเนาะมันก็ไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะถามว่ามันจะมีพวกพยาธิหรือว่าเป็นแบคทีเรียที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่ว่าจากข้อมูลที่มีการสุ่มตรวจเนี่ยก็พบว่ามันไม่ได้มีในระดับที่มากเกินนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้า ทางที่ดีที่สุดถ้าเกิดเป็นเมนูที่ผ่านความร้อนได้ก็จะดีที่สุดนะคะอย่างเช่นเมนูพวกแกงต่างๆที่มาผ่านความร้อนหรือว่าในพวกน้ำปลาหวานที่มาผ่านความร้อนก่อนนะคะที่ใส่กะปิแล้วเอามาผ่านความร้อนแต่ถ้าเป็นเมนูที่มันจำเป็นจะต้องไม่ผ่านความร้อนอย่างเช่นน้ำพริกกะปิเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเลือกกะปิที่ได้คุณภาพนะคะเลือกจากร้านที่น่าเชื่อถือมีมาตรฐานการผลิตที่ดีตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรา วางใจได้นะคะว่าเมนูที่มันไม่ต้องผ่านความร้อนเนี่ยกะปิที่เราซื้อมาเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยจากเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคได้ค่ะ สำหรับในเรื่องของการเลือกซื้อกะปินะคะก็จริงๆเลือกซื้อถ้า ง่ายๆเลยอันแรกเลยเลือกซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือนะคะมี บรรจุภัณฑ์ที่ค่อนข้างปิดมิดชิดนะคะแล้วก็มีฉลากที่ระบุสถานที่ผลิตที่ชัดเจนมีวันผลิตวันหมดอายุที่ชัดเจนนะคะแล้วก็สถานที่ตั้งที่ชัดเจนด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างคือสีนะคะสีเนี่ยก็จะเป็นอีกอันนึงที่เราสามารถสกรีนได้นะคะว่าเป็นกะปิที่มีการใส่สีหรือเปล่านะคะสีควรจะเป็นสีโดยธรรมชาติของกะปิก็คือสีน้ำตาลแดงหรือว่าสีในตัวของ สีออก เทาๆแดงๆม่วงๆพวกนี้นะคะไม่ใช่แดงแจ๋แบบนี้ถือว่าใส่สีมานะคะก็ควรจะเป็นสีออกธรรมชาตินะคะแล้วก็ในตัวของกลิ่นนะคะกลิ่นก็ต้องเป็นกลิ่นของกะปิโดยธรรมชาติไม่ใช่มีกลิ่นเหม็นอับหรือกลิ่นอะไรที่ไม่พึงประสงค์นะคะแล้วก็ตัวรสชาตินะคะรสชาติเนี่ยก็ต้องเป็นรสชาติของกะปินะคะไม่มีรสชาติขมที่อาจจะรสชาติขมเนี่ยก็อาจจะต้องอนุมานนิดนึงว่าอาจจะมีการใส่พวกสีสังเคราะห์หรือว่าสารกันบูดที่มากเกินไปหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆแล้วก็เนื้อของกะปิเนี่ยไม่ควรจะแห้งหรือแฉะเกินไปควรจะมีเนื้อที่เรียบเนียนนะคะก็เป็นลักษณะที่พึงประสงค์ที่สามารถจะเลือกซื้อกะปิได้ค่ะ สำหรับกะปิเนี่ยหลายๆคนก็ คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเก็บไปได้หลายๆปีซึ่งหลายๆคนก็เก็บไว้หลายปีเหมือนกันอาจจะ 1-2 ปีหรือ 3 ปีที่หลายคนเก็บไว้ที่บ้านนะคะถามว่ามันมีวันหมดอายุไหมนะคะก็จะมีการระบุไว้ในฉลากนะคะโดยคร่าวๆก็จะประมาณ1ปีนะคะเขาจะเขียนกว้างๆไว้ว่าเก็บได้มากกว่า1ปีนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย อาหารทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะมีการเจริญเติบโตของสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ต่อร่างกายได้นะคะดังนั้นเนี่ยการเก็บรักษาในตัวของกะปิแม้ว่าอายุการเก็บรักษามันสามารถเก็บได้เป็นปีเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้ก็จะดีที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของการบริโภคกะปิอย่างปลอดภัยกะปิก็เป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งที่ก็ผูกพันกับคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถรับประทานได้นะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังและดูภาวะสุขภาพของเราด้วยนะคะอันดับแรกเลยสำหรับทุกคนเลยก็คือการเลือกซื้อนะคะต้องเลือกซื้อกะปิที่มีคุณภาพนะคะ ปราศจากพวกสารสังเคราะห์ต่างๆไม่แต่งสีหรือไม่ใส่สารกันบูดก็จะดีที่สุดนะคะอย่างที่2ถ้าเกิดเราเป็นกลุ่มที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการรักษาระดับของน้ำในร่างกายไม่ว่าจะเป็นโรคไตหรือว่าโรคหัวใจหรือโรคตับที่มีการคั่งของน้ำในร่างกายพวกนี้เนี่ยจะต้องมีการจำกัดในตัวของโซเดียมค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยการรับประทานกะปิก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าถ้าเรารับประทานกะปิเนี่ยก็ไม่ควรจะมากเกินไปนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีโรคเรื้อรังต่างๆไม่ได้มีภาวะสุขภาพที่ต้องจำกัดโซเดียมในปริมาณมากเนี่ย ก็ยังจะต้องระมัดระวังเช่นกันเพราะว่า1ช้อนชาของในตัวของกะปิเนี่ยก็มีโซเดียมถึงประมาณ 400-500 มิลลิกรัมโซเดียมเลยว่าเป็นปริมาณโซเดียมที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานอะไรที่มีโซเดียมสูงเนี่ยก็อาจจะต้องดูอาหารข้างเคียงด้วยว่าไม่ควรจะมีแหล่งอาหารอื่นๆที่เป็นแหล่งของโซเดียมเพิ่มเติมเข้ามาค่ะตรงนี้ก็จะเป็นการรักษาสมดุลอาหารกลุ่มที่มีโซเดียมสูงเพื่อไม่ให้มีระดับโซเดียมในมื้อนั้นๆมากเกินไปค่ะ
ช่วง Food focus เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกซื้อกะปิที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพนั่นเองค่ะ และปริมาณในการรับประทานกะปิก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารับประทานมากจนเกินไป แน่นอนส่งผลกับสุขภาพร่างกายของคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่ากะปิก็มีปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นรับประทานแต่พอเหมาะพอควรก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know ค่ะ